สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามและรับชม พบกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ จะพาทุกท่านมา รับชมอุโมงค์สวนป่ายางนานะครับ หลังจากที่ เจ้าของคลิปนะครับตั้งใจจะสร้าง บริเวณพื้นที่ตรงนี้ ให้เป็นอุโมงค์สวนป่ายางนานะครับ จึงได้นำต้นยางนามาปลูกไว้ อายุผ่านไปนะครับ1 ปี 2 เดือนนะครับ ต้นยางนา สามารถเจริญเติบโต ขึ้นมานะครับได้เป็นอย่างดีนะครับ แม้ว่าตลอดระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมา เราจะไม่มีระบบน้ำนะครับ แต่ต้นยางนาก็สามารถ อยู่รอดและเจริญเติบโตขึ้นมานะครับ ยิ่งในช่วงนี้นะครับมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ทำให้ ต้นยางนาได้รับน้ำอย่างเพียงพอนะครับ รากมีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลานะครับเขาจึงสามารถ แตกยอดอ่อนขึ้นมาได้เรื่อยๆนะครับมองดูแล้วมีความพอใจนะครับ และดีใจนะครับที่ เห็นต้นไม้ที่เราปลูกไว้กำลังเจริญเติบโตนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมารับชมนะครับอุโมงค์ สวนป่ายางนา มาดู ว่า ต้นยางนาจะเจริญเติบโตได้ดีขนาดไหนนะครับในช่วงหน้าฝนนะครับ มองดูแต่ละต้นแล้วนะครับก็กำลังเขียวขจีนะครับแตกยอดขึ้นมานะครับ มองแล้วมีความ สวยงามนะครับสบายตาสบายใจนะครับ เป็นที่น่าชื่นใจสำหรับคนที่รักการปลูกต้นไม้นะครับเมื่อได้เห็นต้นไม้ของตัวเอง กำลังเจริญเติบโตนะครับ ในอนาคตข้างหน้านะครับ ก็หวังว่านะครับต้นยางนาจะเจริญเติบโตสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ บริเวณตรงนี้ก็จะกลายเป็นอุโมงค์สวนป่ายางนา นะครับให้ได้เดิน รับชมนะครับเดินเยี่ยมชมต้นไม้ชมธรรมชาตินะครับ ในช่วงวันหยุดพักผ่อนหรือในช่วงวัน หยุด เสาร์อาทิตย์ต่างๆนะครับไว้เป็นสถานที่ผ่อนคลายนะครับ ชมแหล่งธรรมชาติ นะครับ และที่สำคัญนะครับก็จะเป็น สวนเห็ดนะครับ ของตนเองนะครับไว้รับประทานนะครับในอนาคตนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็น ประโยชน์และแนวทางนะครับให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมเพื่อนำไปปลูกต้นไม้นะครับไม่ว่าเราจะปลูกต้นไม้ชนิดใด ก็มีประโยชน์ทั้งสิ้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมขอสวัสดีครับ